สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องมารยาทในการกราบผู้ใหญ่นะคะ โดยคุณครูจะมีวิดีโอเกี่ยวกับการกราบไหว้ผู้ใหญ่ให้เด็กๆดูกัน ไปดูกันเลยค่ะ
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ
หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนั้น คุณครูก็อยากให้เด็กๆได้ฝึกทำเป็นกิจวัตรประจำวันกันนะคะ แล้ววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำใบงาน ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ใครระบายสีเสร็จแล้ว ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ